ดีค่ะนี่คือแบบประเมินพฤติกรรมที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์สุจริตของเด็กและเยาวชนไทยสำหรับผู้ปกครองของนักเรียนประถมศึกษาปีที่1-3ถึงของโครงการวิจัยประเมินพฤติกรรมที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์ของเด็กและเยาวชนไทยเมื่ออ่านคำชี้แจงแล้วให้กดตกลงค่ะส่วนที่1ข้อมูลนักเรียนที่ประเมินผู้ปกครองกรอกข้อมูลบุตรหลานของท่านจำนวนสข้อค่ะ ส่วนที่2ข้อมูลพื้นฐานผู้ตอบและครอบครัวผู้ปกครองกรอกข้อมูลพื้นฐานครอบครัวของท่านจำนวน16ข้อค่ะส่วนที่3พฤติกรรมที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์สุจริตของบุตรหลานในความดูแลของท่านผู้ปกครองประเมินพฤติกรรมของบุตรหลานท่านจำนวน10ข้อค่ะ เมื่อผู้ปกครองได้กรอกข้อมูลและตอบแบบประเมินผู้ปกครองครบถ้วนแล้วให้กดปุ่มส่งแบบสอบถามและกดปุ่มยืนยันส่งแบบสอบถามอีกครั้งจากนั้นข้อมูลจะปรากฏคำว่าบันทึกแล้วเป็นการเสร็จสิ้นการทำแบบสอบถามค่ะ